สวัสดีครับ
เอา
มัน <laughs> เหี้ยลืม
โลกนี้ไม่สมประกอบ
สวัสดีครับ200ครับ
ครับ
วันนี้มาแนะนำกันในช่วงของ มืดมือสองมีดมือสอง
มืด ครับ
ช่วงมืดฝากขายครับ ก็ ก่อนที่จะไปบอกว่าวันนี้มีตัวไหนเข้ามานะครับขออนุญาตก่อนว่า
ครับ
ย้ำอีกทีว่าตอนนี้เรามีไลน์กลุ่มของคนเล่นมีด
อ่า
นะครับ MultiCamp คนเล่นมีด
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มที่รวมไปด้วยเพื่อนๆที่รักในการเล่นมีดในการมีมีดพกไว้ติดตัว
ครับ อ่า มีอะไรใหม่ๆนั้นจะรู้ก่อน
นะครับ
เหมือนเซเลเนตอะไรสักอย่าง
สิ่งนั้นจะรู้ก่อน ฉะนั้นผมก็เลยขออนุญาตว่าในเมื่อเขาเป็นแฟนคลับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพวกเรา
อ่า
ฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างขออนุญาตให้เขารู้ก่อน
เซเลเนต
เป็นเซเลเนต
<laughs>
นะครับก็เลยว่าขอตั้งกติกาใหม่สำหรับมือสองว่า ขออนุญาตโพสต์ในกลุ่มคนเล่นมีดก่อน1 วัน
อ่า
ให้โอกาสเขาก่อน1วัน
อ่า
ถ้าเขาสนใจใครจะซื้อในกลุ่มซื้อก่อน
อ่า
หลังจาก1วันถ้าไม่มีในกลุ่มใครสนใจผมจะมาโพสต์เป็น
ครับ
Public ใน Facebook อีกทีหนึ่ง
ถ้าโพสต์ public แล้ว ไม่ประสบความสำเร็จ
เราก็จะขอช่วยซื้อหน่อย
<laughs> รับจ้างซื้อของครับพี่
กูติ นะขออนุญาตตั้งเป็นกฎกติกาใหม่สำหรับเวลาที่มีเพื่อนมา
<laughs> อ่า
turn มีดมาแลกเปลี่ยนมีดมาฝากขายมีด
อ่าอะไรก็ว่ากันไป
นะครับเราจะไปโพสต์ในไลน์ของกลุ่มคนเล่นมีดก่อน
ครับ
นะครับถ้าเพื่อนสนใจ ก็จบถ้าใน1วันเพื่อนในกลุ่มไม่สนใจเราจะย้ายเข้ามา
หลุด หลุดกองหน้ามาแล้ว <laughs> มากองหลังแล้ว
โอเค วันนี้มีงี้ครับ Emerson
ครับผม
ไอ้เหี้ยเพลงเลยเข้ากับกู
<laughs>
Emerson ครับ และบังเอิญว่าลูกค้ารายนี้
ครับ
ยังไม่บอกรุ่นยังไม่บอกอะไรนะลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้าประจำของเรา
อ่า อ่า
และเขามาซื้อที่เราและก็มา turn ที่เรา
อ่า ครับผม
นะครับเขามาซื้อน่าจะไม่ถึงเดือนมั้งถึงปะไม่น่าถึงมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เยอะ
ประมาณ เอาเลขเซเลขกลมๆว่า1เดือน
อ่า
เพิ่งซื้อไปหมาดๆเลย
ครับผม
นะครับมีป้ายราคามีอะไรติดอยู่เรื่อยๆไปป้ายจากเรานั่นแหละไม่โดนแกะออกไปแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็เขาก็มา turn ตัวใหม่
อ่า
มา turn เป็น Benchmade ไป
อ่า
นะครับก็โอเคเหตุผลก็ในเรื่องของเขา
อ่า
ทีนี้ตัวที่ว่าคือ
คือ
Karambit
ยอดนิยม
ยอดนิยมมหานิยมเลย
คาเรมบิดที่ดีที่สุดในโลก
Karambit ที่ดีที่สุดในโลก สภาพภายนอก กริบมาก
100%มาหลอกขายก็ได้ว่ามือหนึ่ง
มีด หลอกขายมือหนึ่งยังได้
อืม
center ยังได้
มาดูได้เลย
คมไม่ล้ม ถลอกไม่มี คลิปก็ยังไม่ถลอกเลย
อ่า
คลิปก็ยังไม่ถลอกปกติทุกอย่างนะครับใหม่กิ๊บ
ครบเลย อืม
ใหม่กิ๊บมาก
แต่ turn ก็คือ turn
แต่ turn ก็คือ turn
อืม
อ้าวคุณออกรถใหม่ป้ายแดงอ่ะคุณขับออกจากโชว์รูมอ่ะ
turn ก็คือ turn อืม อ่า
ไปยูเทิร์นกลับมารอบหนึ่งราคายังตกเลย
มือสองแล้ว
กลายเป็นรถมือสองแล้ว
อืม
turn ก็คือ turn แต่ว่า
อืม
ขออนุญาตไม่เอ่ยนามเพื่อนคนนี้แล้วกันนะแต่ว่าผมขอบคุณเขาที่เขาเข้าใจ
อ่า อ่า
นะครับเราให้ turn แล้วก็เขาก็ต้องเพิ่มตังค์ให้หน่อยเพื่อจะไปเอาอีกรุ่นหนึ่ง
ก็ว่ากันไป
เขาก็โอเคแล้วเขาก็เข้าใจ logic เขาก็บอกว่าโอเคมันเป็นมือสองผมเข้าใจเรื่องปกติ
อืม อืม อืม
โอเคคุยกันง่ายเลยอ้าวเดี๋ยวผมให้ครูแว่นอธิบายสรรพคุณแล้วกันว่าตัวนี้อะไรยังไง
อ่า
แล้วสภาพมันมายังไงแต่บอกได้แค่ว่าใหม่กิ๊บ
อืม
ซองเซิง
อ่า
ใบต่างๆอยู่ครบ
มีทุกอย่างครบ
กล่องเกิงครบกล่องเย็นไปนิดนึงเท่านั้นเองแต่กล่องครบอ้าวครูแว่นอธิบาย
อืม เยินตั้งแต่มาเลยเฮีย <laughs> สวัสดีครับ
ติดตัว
Karambit ตัวธรรมดานะตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวซูเปอร์นะครับ
อืม อืม
Reinforced Tip Reinforced Tip คือรุ่นที่ปรับปรุงแล้วถ้าเป็นรุ่นเก่ากว่านี้2
อืม
ปีแล้วตรงนี้มันจะแหลมมันไม่ได้ตัดมาอย่างนี้
อืม อืม
ไม่ได้ตัดให้มันเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับแล้วก็ของใหม่มาก ใหม่เลยบอกนี้บอกกันหลอกขายมือหนึ่งยังได้เลย
อืม
นะครับทุกอย่างโอเคหมดแต่มันเป็นมือสองเท่านั้นเอง
ใช่
พอมันเป็นมือสองปั๊บเราก็มาขายราคามือสอง
กล้าเปิบ
ขายอยู่ 5,500
อืม
นะครับขายอยู่ 5,500 ด้ามเป็น G10 มีรู G10 หยาบข้างในเป็นไทเทเนียม
อืม
ตามที่เคยรีวิวกันให้แล้วนะครับแล้วก็
อืม ไทเทเนียมที่เป็นวงแรปอะนะโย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 นะ
นั่นแหละไอ้วง
เออ
ทั้งวงเลย <laughs>
<laughs>
มีเวฟเอาไว้เปิดเร็วได้
Honda Wave อะนะ
นะครับไม่ใช่
อ๋อ
เหล็กเป็น 154 cm made in USA
ครับผม
serial number ที่
คนทำชื่อมิสเตอร์อะไรครับ
อาส่งหรือไงนี่แหละ
<laughs>
<laughs> นี่อยู่ฮ่องกงแล้ว <laughs> ทั้งแม่งเออ Emerson เป็นนัก เขาเรียกอะไรอ่ะ วิชาป้องกันตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นพวกทำพวก
ครับผม
martial art อะไรพวกเนี้ยเขาจะเจ๋งมากเขาก็เลยออกแบบมีดมาครับตอนนี้แกแก่มากแล้ว
อืม
ถ้าแกตายขึ้นมานะตรงเนี้ยราคาขึ้นเต็มเลย
เราไปทำให้แกตายไหม
เราทำไม่ได้
<laughs>
เราได้แค่รอ นะครับก็สนใจมาดูแล้วกันถ้าคนชอบมีด Karambit ที่ดีที่สุดในโลกต้นตำรับยี่ห้อนี้ แล้วก็ราคาไม่แรง
อ่ะโชว์ฟังก์ชัน wave มัน wave ไหม wave ไหม
เวฟมันมีเวฟที่หัวมีหัวไก่
อ่ะโชว์ฟังก์ชัน wave ดิ wave ยังใช้งานได้อยู่ไหม
มันมีหัวไก่อยู่
โชว์ฟังก์ชัน wave ว่าเรา test ฟังก์ชันให้ดูกันเลยอ่ะ
ดึงมาอย่างนี้นะครับปั๊บปั๊บปั๊บ
โอเค
แค่นั้นแหละพี่ทำเหี้ยอะไรได้ครับทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยป้องกันตัวได้อย่างเดียว เดี๋ยวทำเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เย็ดแม่ปอกแอปเปิลอย่างลำบากเลยไอ้สัส
มึงจะทำไม่ได้ โชว์ได้อย่างเดียวพอโชว์เสร็จอย่าตกอย่าหล่นมา turn ต่อลูกเอ้ย ราคาก็จะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
สมบัติผัดกันชม เวลามี
มีถึงพรุ่งนี้
กำลังบอกว่ามีดที่ซื้อมาถ้าเป็นของแท้
ครับย้ำของแท้
บางรุ่น ย้ำของแท้บางรุ่นเอามา turn ได้นะครับ แต่ขอให้มันมีอย่างนี้มาเนาะ
แต่ว่านั่นแหละกำลังจะย้ำเตือนว่า
ให้มันมี
เวลาซื้อเพื่อซื้อกลุ่มมีดไปนะครับ
อะไรมาให้ครบเก็บมาให้หน่อย
ไอใบไม้ที่เหน็บไปด้วยเนี่ยกล่องเกิงเนี่ย
รวมๆกันเนี่ยมันจะได้ราคาสูงตัวนี้
เก็บไว้ให้หมดมันจะทำให้คุณได้ราคา
turn ได้ราคาสูงมาก
เออ
นะครับ เพราะว่าของเขาครบแล้วก็สภาพค่อนข้างดี
ใช่เพราะว่าฝรั่งทำตกไป
ฝรั่งทำหล่นเอาไว้หล่นไว้อย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs>
เอาเป็นว่าถ้าสนใจก็ไปดูก่อนว่าของครบไหมถ้าของไม่ครบเฮ้ยมันหายเยอะนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าผมไม่ขายต่อเหมือนคุณจะซื้อต่ออย่างเงี้ยของมันไม่ครบอ่ะ
เออ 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 เออ
เหมือนรถมาไม่มีล้ออย่างเงี้ยล้อแม็กไม่มีเป็นลายอย่างเงี้ย
โอ้โหมึงเหี้ยขายรถไม่มีล้อ
มันไปยากไงคู่มือให้พร้อมหน่อย
เออ เออ
ละกันจะได้ราคาดีกว่า สนใจก็มาดูตัวนี้ตัวยอดนิยมจริงๆ
ครับผม ครับผม
คนซื้อขายเข้ามาบ่อย มีคนมา turn บ่อย มีคนซื้อออกบ่อย
ครับผม
นะครับกับ Emerson สนใจมาดูที่ร้านได้ ขอบคุณครับ
ครับ